นะครับไม่ตื้นไม่เบลอนะครับตัวหนังสือถ้าตื้นเบลอนี้เก๊นะครับนี่เก๊นะครับตรงหางจอจานนะครับจะแตกเป็นแฉกเป็นง่ามนะครับปากจุงจะงอยนะครับจะมีเส้นสองเส้นนะครับเป็นคล้ายๆตัว วี นะครับเป็นคล้ายๆตัว วี นะครับ สวัสดีครับทุกท่านเจอกันอีกหนึ่งครั้งนะครับกับผมก้างนาโคคุยโวเรื่องพระเครื่องนะครับ คลิปนี้นะครับผมมีเหรียญดีชื่อดีพิธีใหญ่ และเป็นเหรียญที่กำลังมาแรงในช่วงนี้นะครับ จะมาแนะนำนำเสนอนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับก็ขอฝากทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับและท่านที่ยังไม่กดติดตามนะครับเข้ามาดูแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ นี่นะครับเป็นเหรียญของหลวงปู่แหวนสุจินโนนะครับวัดดอยแม่ปังนะครับจังหวัดเชียงใหม่ เขาเรียกเหรียญมหาเศรษฐีมั่งมีตลอดกาลนะครับ ปี สองพันห้าร้อย ยี่สิบ นะครับเหรียญนี้นะครับ องค์นี้นะครับองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงพิมพ์กลางนะครับเหรียญก็จะเป็นลักษณะแบบทรงกลมนะครับนี่นะครับรูปทรงกลมแบบนี้เลยนะครับ ด้านหน้าก็เป็นพิมพ์หลวงปู่แหวนนะครับหันข้างมาทางด้านซ้ายอ่าหันข้างมาทางด้านขวามือของเรานะครับแบบครึ่งองค์นะครับแบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับระบุหลวงปู่แหวนนะครับ สุจินโนนะครับแล้วก็มีตัวย่อนะครับชมนะครับแบบนี้นะครับ พิมพ์ทางด้านหลังนะครับอันนี้นะครับตรงนี้เป็นรูปถุงเงินนะครับแล้วก็มีตัว เลขเก้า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 นะครับถุงเงินนะครับอันนี้เป็นพญาครุฑนะครับรูปพญาครุฑ ข้างบนนะครับเป็นอักขระคาถานะครับ ข้างล่างนี้นะครับระบุนะครับ เหรียญมหาเศรษฐีมั่งมีตลอดกาลนะครับแบบนี้นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับมีทั้งต่อโค้ดและไม่ต่อโค้ดนะครับเหรียญรุ่นนี้เหรียญนี้ไม่ต่อโค้ดนะครับถ้าต่อโค้ดส่วนมากก็จะต่อบริเวณนี้นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับจัดสร้างขึ้นมาเพื่อหาทุนทรัพย์นะครับในการหล่อพระ บำรุงสำนักวิปัสสนานะครับและหาทุน เพื่อปฏิสังขรณ์นะครับพระอุโบสถวัดสางโอการามจังหวัดอุบลราชธานีนะครับซึ่งพระอุโบสถหลังนี้นะครับก็เป็นพระอุโบสถที่หลวงปู่แหวนนะครับได้เข้าอุปสมบทนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับได้นำเข้าพิธีใหญ่นะครับสามวาระนะครับในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ วาระแรกนะครับณวัดสุทัศน์นะครับวัดสุทัศน์เทพวราราม วาระที่สอง ที่วัดเทพศิริน ทราวาสนะครับ วัดเทพศิรินทราวาส วาระที่สามนะครับ ที่วัดบวรนิวาสวิหารนะครับ เนื้อที่จัดสร้างนะครับ เนื้อที่จัดสร้างมีเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงอ่าเป็นพิมพ์พิมพ์กลางนะครับ พิมพ์กลางเนื้อทองแดงก็จะมีแบบ ไม่มีห่วงแล้วก็มีห่วงนะครับ รวมกันก็ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ มาดูวิธีดูนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ วิธีดูนะครับ เหรียญนี้ต้องบอกว่ามีเก๊นะครับ เก๊มานานแล้วนะครับ แล้วก็เก๊หลายฝีมือนะครับ วิธีดูนะครับ พิมพ์หน้านะครับ อันดับแรกนะครับ ให้จำพิมพ์หน้าหลวงปู่นะครับ ให้แม่นนะครับ นี่นะครับ พิมพ์หน้าต้องเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ พิมพ์หน้าหลวงปู่แบบชัดๆนะครับ หน้าตาต้องเป็นแบบนี้นะครับ พิมพ์ทรงนะครับ ให้ได้แบบนี้นะครับ เส้นผมนะครับ เส้นผมเป็นเส้นหนาๆเรียงกันสวยงามนะครับ มีมุมมีฉากดูสวยงามนะครับ นี่นะครับ เส้นผมนะครับ เรียงกันหนาๆนะครับ ทีๆสวยๆแบบนี้นะครับ ดวงตานะครับ ดวงตามีเม็ดในตาทั้งสองข้างนะครับ นี่นะครับ เม็ดในตาติดเด่นชัดนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เม็ดในตานะครับ ติดคมเด่นชัดแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ริ้วจีวรนะครับริ้วจีวรหนานะครับนั้นหนาคมคมนูนๆเด่นชัดนะครับ ติดชัดเจนนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ตัวหนังสือนะครับ ตัวหนังสือเป็นแท่งนะครับ เป็นแท่งคมชัดนะครับ ไม่ตื้นไม่เบลอนะครับ ตัวหนังสือถ้าตื้นเบลอนี้เก๊นะครับ ต้องคมคมชัดๆนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวหนังสือ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ ติดคมๆชัดๆนะครับ ขอบเหรียญนะครับ ขอบเหรียญต้องตั้งนะครับ ขอบเหรียญตั้งนูนเด่นชัดนะครับ ไม่ล้มนะครับ ขอบเหรียญจะไม่ล้มนะครับ ต้องตั้งนูนเด่นชัดนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ขอบเหรียญนะครับ ต้องตั้งนูนเด่นชัดนะครับ นี่นะครับ สันขอบเหรียญนะครับ แบบนี้นะครับ ตรงหางจอจานนะครับ กับหางสอเสือนะครับคำว่าสุจินนี่นะครับ หางสอเสือนะครับ ตรงนี้นะครับ กับหางจอจานนะครับ จะเป็นแฉกนะครับ จะแตกเป็นแฉกออกมานะครับ นี่นะครับ ตรงหางจอจานนะครับ จะแตกเป็นแฉกเป็นง่ามนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ สอเสือนะครับ หางสอเสือเหมือนกันกับหางจอจานนะครับ จะแตกเป็นแฉกออกมาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ พิมพ์ทางด้านหลังนะครับ ตัวหนังสือตัวอักขระนะครับ ตัวอักขระพวกนี้นะครับ ตัวหนังสือนะครับ ต้องเป็นแท่งนูนเด่นชัดนะครับ ติดคมๆนะครับ เด่นชัดนะครับ ไม่ตื้นนะครับ ไม่ตื้นไม่เบลอนะครับ ของเก๊นะครับ เท่าที่พบเจอนะครับ ตัวพวกนี้จะตื้นๆนะครับ เบลอๆนะครับ นี่นะครับ ตัวหนังสือต้องเป็นแท่งเป็นสันสวยงามนะครับ ตัวพญาครุฑนะครับ จะล่ำๆใหญ่ๆนะครับ ดูนะครับล่ำๆบึกๆใหญ่ๆนะครับ ไม่ผอมนะครับ นี่นะครับ เส้นก็จะติดชัดนะครับ ปีกเปิกนะครับ เส้นขนนะครับอ่าเส้นข้างล่างนี้นะครับกรงเล็บนะครับ ติดชัดเจนนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ถุงเงินนะครับ ถุงเงินนะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ จะมีเส้นวิ่งนะครับ ตวัดมานี่นะครับ ตรงถุงเงินนะครับ ตรงนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับ จะมีเส้นวิ่งนะครับ ตวัดมานี่นะครับ นี่นะครับ จะมีเส้นวิ่งแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงปากก็จะคุดลงมานะครับ ถึงแขนนะครับ จะมีเส้นคมๆนะครับ เส้นคมๆเป็นแฉกอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นเหมือนตัว วี นะครับ นี่นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ ตรงปากนะครับ ตรงปากจงจะงอยนะครับ จะมีเส้นสองเส้นนะครับ เป็นคล้ายๆตัว วี นะครับ แตกออกมานะครับ เป็นแฉกออกมานะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงมอม้านะครับคำว่ามหาเศรษฐีนะครับ ตรงมอม้านะครับ จะมีเส้นแตกจากนี้นะครับ พุ่งขึ้นมาตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ทะลุตัวมอม้านะครับ พุ่งขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เส้นแตกนะครับ ตรงตัวมอม้านะครับ พุ่งขึ้นมานะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ สุดท้ายนะครับ สุดท้ายนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ มาจบที่ตัวตัดนะครับ ตัวตัดเบอร์ตัดนะครับ มาดูฝั่งทางด้านขวามือนะครับพลิกขึ้นมานะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นตัดแบบตัดฉีกนะครับ ตรงนี้เหรียญนี้นะครับ ตัดฉีก แต่จะเป็นรอยฟันเฟืองแบบหยาบๆทีๆนะครับ ตัดแบบฉีกครึ่งนะครับ ตัดมีรอยฟันเฟืองช่วงนี้นะครับ แล้วก็ตัดลงมาตรงนี้จะเป็นฉีกขาดลงไปนะครับ นี่นะครับ ลักษณะเบอร์ตัดนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ลักษณะเบอร์ตัดนะครับ อันนี้ฝั่งทางด้าน ขวามือของเรานะครับ นี่นะครับ อันนี้ฝั่งทางด้านซ้ายมือของเรานะครับ นี่นะครับ เบอร์ตัด ลักษณะตัดบางท่านก็เรียกว่าตัดแบบผิวมะละนะครับ แต่มันก็ยังมีรอยฟันเฟืองอยู่นะครับ แต่มันก็ทีๆหยาบๆแล้วมันก็จะฉีกลงไปนะครับ นี่นะครับ ตัดแล้วก็จะฉีกลงไปลักษณะ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ลักษณะเบอร์ตัดนะครับ อันนี้ฝั่งทางด้านซ้ายมือของเรานะครับ นี่นะครับจนมาถึงข้างล่างนะครับ ลักษณะตัดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ ครับ นั่นก็เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับ หลวงปู่แหวนสุจินโนนะครับ วัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เป็นเหรียญมหาเศรษฐีมั่งมีตลอดกาลนะครับ เป็นพิมพ์กลางนะครับ เนื้อทองแดง ปี สองพันห้า ยี่สิบ นะครับ มีความคิดเห็นยังไงนะครับ กับเหรียญรุ่นนี้คลิปนี้นะครับ ก็สามารถ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกล่าวกันได้นะครับ สุดท้ายนะครับก็ขอฝากทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ท่านที่ยังไม่กดติดตามนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ